วิ่งงานส่งอาหารอยู่ดีๆ แต่ด้านบังคับให้วิ่งงานวินซะอย่างนั้น นะครับ สวัสดีครับ ผมน็อตจากช่อง notpresent ครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องงานวิน นะครับ แล้วก็มีข้อมูลจาก THE STANDARD นะครับ ได้ให้ข้อมูลเอาไว้น่าสนใจมากเลยนะครับ ว่าตอนนี้นะครับการบริการเรียกรถของ LINE MAN เนี่ยมีการเติบโตมากกว่า 60% หลังจากที่เปิดการให้บริการครบวงจรครอบคลุมทั้งรถยนต์แท็กซี่ และก็รถมอเตอร์ไซค์และก็ชูจุดเด่นว่าราคานั้นถูกปลอดภัย สื่อสารกับคนขับได้โดยที่ไม่ต้องพิมพ์นะครับและชำระเงินผ่าน QR Payment ได้ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้บริการนะครับด้วยการที่เป็นแอปที่ผ่านการรับรองจากกรมการขนส่งทางบก นะครับ LINE MAN Wongnai ยังกล่าวอีกว่าหลังจากที่ให้บริการ LINE MAN Ride นะครับได้รับการอนุมัติจากกรมการขนส่งทางบกนะในช่วงต้นปี 2567 มีการเติบโตถึง 60% นะรวมทั้งหมดนะครับทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์ทั้งแท็กซี่ 60% และมีประเภทที่เป็นยอดนิยมนะครับได้แก่ LINE MAN Eco LINE MAN Bike และก็ LINE MAN Taxi ตามลำดับนะโดย LINE MAN Bike เนี่ยนะครับเป็นบริการเรียกรถมอเตอร์ไซค์ที่มีการเติบโตถึง 390% ฟังนะครับ 390% นะที่ LINE MAN เติบโตสำหรับสาย LINE MAN Bike เนื่องจากเป็นบริการที่ตอบโจทย์นะครับมีความเร่งด่วนความรวดเร็วในการเดินทางที่คล่องตัว แล้วก็จะมีแผนขยายไปยังหัวเมืองใหญ่ๆนะครับในอีก 2 ปีถัดไปด้วย และพี่น็อตเนี่ยก็อยากตั้งคำถามนะครับว่า LINE MAN เนี่ยเขาเป็นแอปที่ผ่านการรองรับจากกรมการขนส่งทางบกแล้ว ซึ่งเขารองรับเฉพาะแอปพลิเคชันเท่านั้น ตัวไรเดอร์เขายังไม่รองรับนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไรเดอร์จะต้องไปทำใบขับขี่ไปทำป้ายเหลืองก่อน และพี่น็อตอยากถามว่า LINE MAN เคยแนะนำให้ไรเดอร์ไปทำใบขับขี่สาธารณะหรือยัง นะครับ LINE MAN เคยพาไรเดอร์ไปทำป้ายเหลืองแล้วบ้างหรือยัง นะพี่น็อตไม่รู้จริงๆ อันนี้ที่ถามนะครับ อาจจะตกข่าวหรืออาจจะเคยพาใครไปทำมาแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ และอย่างที่ 2 ก็คือว่า LINE MAN Bike เนี่ยเติบโตถึง 390% เป็นเพราะอะไร โอ้ทำไมถึงได้เติบโตขนาดนี้ นะครับ อย่างที่ 3 ที่บอกว่าราคาถูก นะราคาที่ถูกนะครับ และก็ปลอดภัย นะราคาที่ถูกเนี่ย ก็คือราคาของไรเดอร์ใช่หรือไม่ นะครับ ใครถูกกันแน่ ลูกค้าถูกหรือว่าไรเดอร์ถูกหรือยังไง นะครับ สุดท้าย LINE MAN ก็หักค่าคอมมิชชั่นไปอยู่ดีนะ เพราะว่ามันเป็นบริการของเขาเราทำงานผ่านแพลตฟอร์มต้องมีการหักค่าคอมมิชชั่นนะครับ ยิ่งหักก็ยิ่งถูกลงไปอีก ถูกไหมครับ <laughs> นะตัดภาพมาที่ไรเดอร์นะครับที่ทำงานภายใต้ผ่านแพลตฟอร์ม นะครับของแอป LINE MAN เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างสำหรับงานวินนะสิ่งที่คนขับต้องเจอนะครับนั่นคือในตอนนี้นะครับมีการบังคับให้วิ่งเฉพาะงาน bike ในช่วงเวลาที่กำหนดก็จะมีข้อมูลจากวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับหลายๆคนบางคนก็จะมีการได้รับ SMS จากทาง LINE MAN กำหนดให้มีการวิ่งงานในช่วงเวลาตามที่เขากำหนดนะครับก็คือตั้งแต่ 6 โมงจนถึง 9 โมง 59 นาทีนะครับในช่วงเช้าไรเดอร์จะสามารถให้บริการได้เฉพาะ LINE MAN Bike ในพื้นที่ที่กำหนดสำหรับในช่วงเวลาอื่นๆไรเดอร์สามารถให้บริการดังเดิมได้ตามปกติ นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าจะมีการปรับประเภทงานนะครับให้เหลือแค่งาน bike รับส่งผู้โดยสารในช่วงเวลาตอนเช้าเท่านั้น นะครับแบบนี้นะมันก็เรียกว่า ไม่สามารถที่จะเลือกวิ่งได้ตามใจ นะครับและระบบก็เป็นคนจัดสรรทุกอย่างให้ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทนะครับที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆได้ตามอำเภอใจนะครับบริษัทเติบโตถึง 390% นะครับพี่น็อตก็เป็นไรเดอร์คนหนึ่งก็ขอแสดงความยินดีกับบริษัทด้วยนะครับแต่พวกเราไรเดอร์นะครับที่ทำงานให้คุณเนี่ยก็ไม่ได้เติบโตเลยนะครับแล้วก็มีแต่ค่ารอบลดลงเพิ่มเงื่อนไขการทำงานให้มากขึ้นการติดต่อฝ่ายดูแลคนขับทำได้ยากและช้าระยะทางจริงในหน้าแอปบอกวิ่ง2กิโล3กิโลพอไปวิ่งจริง 4-5 กิโล นะครับมันก็มีอะไรที่แบบว่า ต้องมีภาระทางต้นทุนที่ไรเดอร์จะต้องแบกนะครับในค่าสิ่งผิดปกติต่างๆที่เติบโตถึง 390% อันนี้อันที่จริงแล้วนะครับ LINE MAN ก็ควรที่จะขอบคุณไรเดอร์คนที่เป็นแขนขาให้กับบริษัทด้วยนะครับไม่ใช่เอาแต่พนักงานออฟฟิศ นะที่อยู่กันในห้องแอร์ด้วยนะครับเพราะว่าไรเดอร์เนี่ยก็แบกรับภาระต้นทุนสิ่งผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นจากแอปด้วย นะครับเพราะฉะนั้น 390% เนี่ยทุกวันนี้นะครับ LINE MAN ตอบแทนไรเดอร์ดีแล้วหรือยัง หรือว่าตอบแทนโดยการลดค่ารอบก็ไม่รู้ นะทุกวันนี้ก็จะเห็นนะงานส่งอาหารก็มีการ ลดค่ารอบในระยะทางที่ไกล นะครับระยะทางที่ไกลจะได้ค่าส่งที่ถูกลงและก็งาน LINE MAN Bike เนี่ยต่อไปสภาพมันจะเป็นยังไงจากมันที่เริ่มต้นเลยมีปัญหาเรื่องของการที่จะเอากระเป๋าไปด้วย นะครับไม่สามารถเลือกประเภทการบริการได้และตอนนี้มาถึงณปัจจุบันนี้บังคับวิ่งงานวินเฉพาะช่วงเช้า พอ 10 โมงเช้าถึงจะปลดให้วิ่งทุกๆงานได้ใครที่วิ่งได้เนี่ยถือว่าเป็นคนที่เก่งมากมีความอดทนรู้จักปรับตัว เขาบอกว่าคนที่รู้จักปรับตัวเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่อยู่ได้ทุกๆสภาพแวดล้อม นะครับแต่ บางทีเนี่ยการปรับตัวไปการปรับตัวมาเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นกิ้งก่าจิ้งจกตุ๊กแกกันได้ทุกคน การปรับตัวของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แล้วไลน์แมนเนี่ยมักจะให้ไรเดอร์เนี่ยปรับตัวบ่อยซะด้วย มีลูกเล่นอันนั้นลูกเล่นอันนี้ออกมาตลอดสร้างความตื่นเต้นให้กับไรเดอร์นะพี่น็อตไปอ่านคอมเมนต์ใน Facebook ตามกลุ่มของไลน์แมนนะครับ ก็มีไรเดอร์บอกว่ามีความหวาดระแวงในข้อความ SMS ของไลน์แมนที่ส่งมาให้ ว่าในแต่ละวันในแต่ละตอนเช้าที่เปิดดูข้อความเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เมื่อวานนี้อาจจะวิ่งงาน food ได้วันนี้วิ่งงาน food ไม่ได้แล้วต้องไปวิ่งวินอย่างเดียว นะครับ จะต้องวิ่งงานเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีแต่ข้อบังคับ มีแต่กฎกติกานะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีเจ้านายมาควบคุมอะไรนะ แต่มันมีข้อกำหนดมันมีเงื่อนไขไง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามาลองเปรียบเทียบกับงานประจำดูแล้วเนี่ย นะพี่น็อตคิดว่าน่าจะสูสีกันนะครับในตอนนี้ และการบังคับให้เขาวิ่งแต่งานวินเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการตัดโอกาสงานอาหารในตอนเช้าของเขา นะครับจะต้องไปวิ่งรับส่งผู้โดยสารนะเขาคิดได้ยังไงนะครับที่ทำให้ปรับให้วิ่งเฉพาะงานวินแบบนี้ และพี่น้องไรเดอร์มีความคิดเห็นในเรื่องนี้กันอย่างไรไลน์แมนเติบโต 390% แล้ว ควรยินดีกับบริษัทด้วยหรือไม่ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ